สบายดีแม่ตู้ โดย สบายดี เฮ็ดมาหยังอยู่เด้นี่เนาะ
โอ้ย กินมากันแล้ว
หืม
กิน
โอ้ หยิบสิ้น โดย โดยเนาะ เพิ่นก็หยิบสิ้น ป้าโธ่ หยิบเองบ่ตู้เนี่ย โดย โดย เบิ่งเนาะ ขออนุญาต นี่ไมค์ให้แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก่อน หยิบเองเลยบ่ตู้นี่ฮะ
หยิบเองนี่นะ
อ๋อ เนาะ โดย โดย สบาย
หยิบเอง ตำเอง
พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน
หยิบเองแล้วก็ตำเอง
ไทยก็
นุ่งเอง
สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ โอ้ หยิบเอง ตำเอง นุ่งเอง
โดย
โอ้ สุดยอดเลย โดย โดย ชื่อจังได๋แม่ตู้นี่ฮะ
ลำ นางลำ
ชื่อลำ
โดย
โอ้ เนาะ บ่าวต้าก็เห็นแม่ตู้เพิ่นนั่งอยู่ผู้เดียวนะ นั่งงอมๆ อยู่เนาะ หลังจากถ่าเนาะ บ่าวจิต บ่าวแสนเพิ่นยังไปถ่ายคลิป พ่อแม่พี่น้อง ส่วนบ่าวแสนเพิ่นก็นั่งตัดคลิปอยู่เนาะ ก็อยากเข้ามาทักทายสบายดี ฮู้จักกับแม่ตู้เพิ่น ชื่อแม่ตู้ลำ
โดย
แม่ตู้ลำ อายุจักปีละตู้
โย่ 67 ปีแล้ว
67 ปี
เฮาสิ เฮา 70 ไปแล้ว
พ่อตู้ไปทางใดซั่น
โอ้ย ลาวเสียแต่หึง
พ่อตู้อันใด
โดย
พ่อตู้เสียแต่หึง
แม่ก็บ่มีอีก พ่อก็บ่มีอีก
เนาะ
พ่อนี่เสียตั้งแต่อายุแม่นี่ 11 ปี แม่น่ะ
โอ้ พ่ออันใด โอ้ พ่อ
ก็แม่นั่นเสียอายุ 40 ปี
เจ้า เจ้าเนาะ โอ้ จังได๋ซั่น แล้วก็อันหลังจากเสียแล้วก็
อยู่นำลูก
โอ้
อยู่นำโพ
โอ้
โพก็ไปทางโพ โพก็เสียกันแล้ว โพอีก อันนี้แหละ
เพิ่นเสียได้จักปีแล้วตู้
โอ้โห นับบ่ไหวละ
ฮะ
มันบ่จื่อเลย มันหลายปีแล้ว จนลูกผู้เกิดก็ยังเฒ่าส่ำนี้ละ
โอ้ ลูกผู้เกิดก็ยังเฒ่าส่ำนี้แล้วเพิ่นว่า
ลูกกกได้อันนั้นน่ะ
โอ้ อันแม่ของอันน้อง
ตั้งแต่
แม่แตนบ่ โอ้พี่น้อง
ลูกกก
เพิ่นว่าแม่แตนลูกกกเพิ่นเนาะ
โดย
โดย จังได๋คือหย่ำข้าวหมากพร้อมบ่นี่เหรอ เพิ่นกินข้าวหมากพร้อมพ่อแม่พี่น้อง โดย โดย เบิ่งเนาะ เดี๋ยวสิจับกล้องมาให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งใกล้ๆ นำกัน
ลูกแล้ว พ่อแม่บ่มี
โอ้
จนลูกเนาะ เยอะนี่จังได้เฮิน
โดย พ่อกะเสียกะจากไปแล้ว
ไปแล้ว ยังไปก่อนแม่อีก
บัดผัวกะเสียไปแล้ว
โดย
ยังแต่ลูก ลูกน่ะยังจักคน
ลูกกะยังแต่อีอันนี้แหละ อ๋อ อันนี้ก็ไปนำโพเพิ่นตลอดเด้ เพิ่นหากะมา เพิ่นยกตอนเมืองชลแล้วเพิ่นมาอยู่พี้ โอ้ บัดนี้โพเพิ่นตายแล้วล่ะ
เนาะ ผัวเสียแล้วก็มาอยู่พี้ สรุปแล้วแม่แตเนาะ แม่แตน่ะคือลูกของแม่ตู้เพิ่น แม่ตู้มีลูกสามคนบ่
บ่ได้สามแล้ว ลูกเจ็ดคนทั้งหมดพุ้น โอ้ ตายหมดสี่
โอ้ เนาะ แล้วก็
ชายสาม หญิงหนึ่งตายนะ ตายสี่ แม่ญิงนั้นยังเหลือเท่าผู้เดียวอันนี้
ตายสี่
ผู้ชายนั้นยังสอง
โอ้ ยังสองเนาะ
ยังสามคน
แสดงว่ายังสามคนบัดนี้นะ
สามคนก็มันหนีไปหาเงินเด้ มันเฮ็ดเฮือนนี่ เฮือนนี่นะ เฮือนอ้ายเฮ็ดเฮือน
โอ้ อันหลังนี่นะเป็นเฮือนอันเก่า
เฮือนเก่า
บัดหลังอันเฮือนก่อนี่ หลังอันลูกเฮ็ดใหม่
ลูกไปหาเงินแล้วมาเฮ็ด
โอ้
ได้ 12 ปีเคยไปอยู่กรุงเทพฯ
12 ปีไปอยู่กรุงเทพฯ
ลูกได้
เจ้า ลูกชายนะ เจ้าเนาะ
มาเฮ็ดเฮือน
โอ้ แม่ตู้เพิ่นก็ย่ำหมากเคี้ยวหมากพร้อมแน่เนาะ กะเตาะขมากเพิ่นน่ะเนาะ เบิ่งอยู่หาตู้มีหยังแน่อันบ่ เพราะว่าแต่ละคนนี่เคี้ยวบ่คือกันได้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเนาะ เดี๋ยวบ่าวต้าสิให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งนำกันว่าแม่ตู้เพิ่นนี่มีหยังแน่เนาะ เคี้ยวนี่ เบิ่งเนาะ เครื่องหมากของพลูแม่ตู้เพิ่นนี่มีพลูเนาะ แล้วก็
แกงคูน
อันนี้แกงคูนเนาะตู้
แกงคูนอันนี้นะ
แกงคูน อันนี้ชิดเสียด
แม่นเลย
ปูน ยาเมาแม่นบ่ โอ้ มันหยังจะในกับตัว
แกงคูน
แกงคูนนี่เด้ ตัวนี้ ตัวน้อยนี่ นวดบ่
กับน้ำมัน
กับน้ำมัน เขาเจ้าใช้ทาศพ
ทาศพ
พลูนี่ใบหนึ่ง แม่ตู้เคี้ยวบาทหนึ่งนี่ใบหนึ่งเลยบ่
สองเทื่อ
โอ้ เห็นเด้เนาะ หลายๆ คนก็มีแต่ว่าใบหนึ่งสองเทื่อ แม่พี่น้อง แสดงว่าเนาะ
คันเบอร์เยอะอีหลีกะสามเทื่อ
โอ้ หั้นเด้เนาะ ก็ตอบแบบคล้ายๆ กันเนาะ ซาบ่าวต้าถามคนเฒ่าแต่
โย คนเฒ่ามันก็หมดเท่านั้นแหละ บ่ได้ เฒ่าลางคนก็เบอร์เยอะก็แต้มหมดก็มีนะ
แบบจังได๋ แบบทำบ่ได้เคี้ยวนี่หงุดหงิดบ่ตู้นี่ฮะ
โอ้ เกิดไข้
เป็นไข้พุ้นน่ะ
ง่าวได้มื้อตะบิดนะ ไปตัดอ้อยอยู่ฝักของ แม่สิเว้า
ถ้าบ่ได้เคี้ยวหมากนี่ไข้สั่นเขาเลยว่าซั่น
ง่าวได้มื้อตะบิด ง่าวสุดตา ง่าวสุดต่อ ลายเธอเหิงมาแล้วก็เยือกงอนเยือกหนาวมาได้ โอ้ ใจขึ้นได้บัดนี้ได้
เอา แบบตอนเฮาย่ำนี่น้ำมันนี่แบบ
มันแดงเลย
กลืนกินน้ำแน่ หรือว่าแบบพ่นถิ่มเบิดเลย
บ่กิน พ่นถิ่มหมดเลย
พ่นถิ่มเบิดเลย
บ่ได้ลง
มันสิแซ่บสินัวกับหยังจะมันบ่เมื่อยคางไตบ่
ก็งึดอยู่อันนี้ก็ดี
งึดอยู่
งึดเงอะ หาสิยาก็ยาบ่ได้
เริ่มเคี้ยวหมากตอนอายุจักปี
อายุ 40 โซ่ร้อน อันนี้ได้อีกนี่ โอ้ ร้อนนี่
โอ้
ผมนี่นะร่นจนหมด
โอ้ ร่นเลยบ่ตะกี้ฮะ เป็นหยังตู้นะ
ไข้
เป็นไข้
แล้วก็มันร่นหมด มันป่งไหม้ในนี้ค่ะ
โดย โดย
ยังจะได้อีกลูกกกนี่
โอ้ เนาะ
จนหมดปีเลย บ่ได้ดำไฮ่ดำนาเลย
หมดปีเลย โดย โดย จังได๋เพิ่นคือว่าอยู่กระท่อมกระตูบน้อยแท้ คือบ่มาอยู่เฮือนหลังใหญ่นี่
เพิ่นบ่มา ลูกเพิ่นหลาย เพิ่นมา
โอ้ เพิ่นบ่มา ลูกเพิ่นหลาย อีกอย่างกะมันบ่แม่นเฮือนของเพิ่นเนาะ เป็นครอบครัวไผครอบครัวลาวแล้ว โอ้
อันนี้นั่นเฮือนอ้ายนั่นปลูกตั้งแต่
เด้เนาะ สมพอแล้ว
ปลูกปีใดมันนี่ เฮือนอันนี้นะ
โอ้
เฮ็ดกับอ้ายนี่ จ้างเขาเลื้อไม้ แล้วก็ไปแก้กับอ้ายก็เอาเกณฑ์แก้ได้แต่เก่า
โอ้
บ่มีรถมีราง
สาเหตุที่ว่า เนาะ สาเหตุที่ว่าเพิ่นบ่มานอนก็คือบ่แม่นเฮือนเพิ่น โดย เพราะว่าเพิ่นก็มีครอบมีครัวแล้วนะ โดย จังได๋เพิ่นก็ ไฮ่นาตากล้าแม่ตู้ก็มีบ่หลายซั่นบ่
มีบ่หลายไฮ่นานะ ของมีแต่นาสาวมือเอานะ
เจ้า เจ้า
นาเก่าละเพิ่นน่ะมันหกแล้วเพิ่นบ่เฮ็ด
มันหก
ปานนามือ
บ่เฮ็ด
เก่านะเฮ้อ
เฮ็ดนาเก่านาเหื้อเขาเจ้า
บ่ได้เถอะ นาข้อยเฮ็ดคู่ปี ข้อยปันเถอะ
ขออนุญาตถามเด้อ แม่ตู้น่ะเป็นคนผู้ไทยหรือว่าเป็นคน
ผู้ไทย
เป็นคนผู้ไทย
ไทยดงกึมสุดแหละ
เนาะ จำเพาะแบบเสียงเพิ่นนี่แบบ
พ่อข้อยนั่นอยู่บ้านดงกึมนี่ โดย แม่ข้อยน่ะอยู่บ้านนาหนองเดิน ดงไวดินนี่
หนองเดิน
เพิ่นละเอาพ่อแม่ข้อยมาเฮิน
เสียงปากคนผู้ไทยเนาะ
ผู้ไทย
ม่วนเลยเนาะ
ผู้ไทยผีสัง อันนี้นะบ่แม่นไทยผีเหลือ
โอ้ ผู้ไทยผีสัง
ดงตะขามนะ ผู้ไทยผีเหลือ
โอ้
ชีเลอ โดย อันนี้น่ะไปไสมาไส
โอ้ แสดงว่าไปไสมาไสยังคือกันกับบ้านบ่าวต้าอยู่ ถ้าบ้านบางผู้ไทยก็ไปชีเลอมาชีเลอ
ไปชีเลอมาชีเลอ โอ้ ไปเพ้อเฮ้ย
แบบผู้ไทยทางบ้านแม่ตู้นี่ มีคำใดแน่ที่แบบเว้าแบบคล้ายๆคือกันนะ
นี่เว้าแนวใดแล้วแนวนี้แหละ
โอ้ เสียงปากแบบนี้เลย
แนวนี้เลย
แบบ
มีแต่ได้ว่าเคยชู้นั่นก็บ่มีแหละ ผู้มีผู้บ่มีได้ โอ้ เคยชู้ ไผมาชู้นี่ ลางเทื่อก็มันเป็นลาวก็มี ผู้เทิงก็คนก็ลาวเทิงก็มี ลางคนก็เป็นชู้ก็มีแหล้ว
โดย โดย
พวกชู้นั่นน่ะ
โดย
คันลงกึมแท้ๆนั่นบ่มี
บ่มีเนาะ
<laughs> มีแต่ผีสังแนวนี้
จ้า
ผีเลอก็บ่มี
ผีเลอก็บ่มี
บ่มี
<laughs> อันนี้น่ะอยู่บ้านดงกึมเนาะ
ชีเลอก็บ่มีอีก
อ๋อ ชีเลอก็บ่มีอีก
สิได้โลด
<laughs>
ไปไสมาไส
เนาะ ก็แสดงว่าสำเนียงเสียงปากก็ยังอยากคือทางคนบ้านบ่าวต้าอยู่ โดย ถ้าผู้ไทยบ้านท้องถิ่นนี่ กินข้าวกับผีเลอเนาะ
กินข้าวกับเผอ
กินข้าวกับเผอ โดย โดย
ผู้ไทยเมืองวังได้เผอนี่นะ
เผอนี่ผู้ไทยเมืองวัง
ไทยเมืองวังนะ ข้อยไปตัดอ้อยอยู่ โดย อันฝาของ
ก็
ไปพัดผีเลอเขาเว้า อ้าว อยู่พุ้นเพิ่งฝาของพะนั้นก็ได้ผู้ไทยบ่เขาเว้า
โอ้
อ้าว แต่อยู่พี้ก็ยังได้ข้อยเว้า
โอ้
ผู้ไทยเมืองวัง อันนี้ก็ผู้ไทยบ้านดงกึมข้อยเว้า
ก็เคยได้ยินอยู่ได้เนาะในเพลงแบบว่า
อ้าว
ฮอนคำเนาะ ในเพลงฮอนคำนี่ผู้ไทยเมืองวังเลยเนาะ
ผู้ไทยเมืองวัง ฮอนคำ
ก็เคยแบบมีเพลงโปรด มีเพลงมักอยู่บ่แม่ตู้ ก็ยันว่าคนเฒ่าเนาะ มักลำมักเพลงคาวโบราณน่ะนะ แบบแต่ยังหนุ่มยังสาวมักเพลงหยังหลายกว่าหมู่
อ้าว เพลงสมัยแต่เก่านั่นแหละ เพลงพวกอันทหารเขานั่นดิ กะมรดีนั่นดิ ลำอันโคทาง
โอ้ เพลงแม่ตู้เพิ่นมักเนาะ ขัวทางเพิ่นว่า
เอาไปเปิดฟังอยู่ฝาของไทยโคราชแล้ววะ มันก็ฟัง โง่เนาะบ้านมึงล่ำว่ะ
เออ
ล่ำหูจังเขาล่ำแล้วนี่มึงสิว่าเพลงบ่วะ <laughs> เพิ่นว่า
เอ อเพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่นแต่คราวสมัยเป็นสาวแม่พี่น้องเอ้ย
เออ บ้านมึงล่ำกับโมนอันบ้านมึงร้องเพลงกับโมนเนาะเพิ่นว่าเพลงแม่มึงไปจังนี่อันนี้แหละล่ำว่ะ
เออเนาะ เออ เนาะกะคนผู้ไทยนี่เนาะอันนี้กะ บ่าวต้าก็เคยมีหมู่นะเขาเจ้าสิเว้ามึงกูเนาะ
เออผู้ไทยบ้านนองเดินมึงกู
เออมึงกูนี่
พ่อแม่กับมึงได้
เพราะว่าได้ยินหมู่เว้าให้ฟังนะเหตุผลมึงกูนี่มันบ่แม่นว่าคำหยาบคายสำหรับเขาเจ้าเนาะแบบว่า
เออ
ฮักแพงหรือว่าหมู่คู่สนิทจังซี่นะเออจังเว้ามึงกูหั้นนะ
แพง อ้าว นี่เพิ่นเคยในนั้นแล้วนิสัยเพิ่นในนั้น
เออโอ้
แต่ปู่แต่ตาแต่ง่ายแต่เกิดมาแล้ว
บัด ทาง แบบทางบ้านบ่าวต้านี่ถ้าเว้ามึงกูนี่คือแบบเว้าแข็งกระด้างเนาะ
เว้าหายรุนแรง
เออเว้าฮ้าย
แข็งกระด้างเชื่อกันแล้วมึงกูนะก็
ถ้าคนทางบ้านเพิ่นนี่ถือว่า
ดี
เนาะดีหั้นนะเป็นคนผู้ที่ว่าฮักแพงกันโอ้เดี๋ยวนี้แหละหลายบ้านหลายเมืองก็
ฮักแพงกัน
ได้แลกเปลี่ยนความรู้เนาะว่าแล้วก็
นั่นแหละ แม่นแหละ
บัดแม่นแท้จริงบ่ซะเพิ่นว่าผู้สาวผู้ไทย ด่า10เทื่อก็บ่เจ็บเพิ่นว่า
โอ
บ่อยากฮ้ายเพิ่นว่าเฮ้อ
้ยอย่าว่าค่อยเอาโพลาว โอ้ยว่าจะได้เมผู้ไทยว่ะมันเป็นทหารปลาหรือมาอยู่แถวนี้
โดย <laughs>
<laughs> จะได้เด้เมผู้ไทยนี่ผู้สาวก็บ่มักบ่เพิ่นมาเว
เออ
ผู้ไทยด่านี่คือสิหายบ่เป็นว่ะ
เออบัดได้แล้วเป็นจั่งใดตู้บาดนี้
เออ มาได้แล้วค่อยถามเป็นได้ผู้ไทยด่าเจ็บบ่
หงายท้องเลยว่าซั่น
โอ้ยเราจะโทษปวดแล้วหูว่าซั่น
โอ้ยเนาะ <laughs> แม่ตู้เริ่มสร้างครอบสร้างครัวจักปีก่อตู้
อายุ77ปี
เอาบ่อันว่าเริ่มมามีครอบมีครัวนะเริ่มแบบได้ลูกได้ผัวจังซี่นะ
เออ17อายุ17ปี
โอ้อายุ17ปีเนาะเพิ่นก็
หาเอาโพบ่ได้ลูกได้ก็ได้ห้ลายปีเลยตั้ง5-6ปีก็บ่ได้ลูกได้
โอ โดย เจ้าเนาะ
และอีอันนี้นะอยู่ในท้องเมื่อพอมันตายนะ
โอ้แสดงว่าพ่อตู้ตายตั้งแต่ว่า แม่แต่เพิ่นนี่เนาะยังอยู่ในท้องแม่ตู้อยู่
ยังอยู่ในท้องอยู่
โอ้ เนาะ
พอดีเว้นข้าวบักโอจะเว้นข้าวมันแล้วก็พอดีได้มัน
โดย โอ
เดิน้ห้าออกมือ
เจ้าเจ้า
พอมันตายเดินห้าแฮมก็พอดี
โดยบัดนะปัจจุบันนี่แม่ตู้นอนเฮือนหลังนี่น่ะนอนอยู่กับไผซะนี่นะ
อยู่กับหลานได้มาแต่ดำนะ
อยู่กับหลานบ่
หลานมา
นี่น่ะเป็นเฮือนของ ลูกเนาะ
เออเป็นเพื่อนของลูกชายนะลูกเคย
เป็นลูกคนที่เท่าใดอันแม่ตู้เนี่ย
เป็นลูกคนที่สอง
โอ้ลูกคนที่สองแต่ตอนนี้เพิ่นไปไทยบ่ตู้
น้องไม่แต่ บ่แล้วนอนอยู่หน้า
เออเพิ่นนอนอยู่นะ
เออแล้วก็บ่ได้เฮาเลย
โดย
ออกไปแล้วก็เอ็ดชูนเม่น
เอ ออันนี้มันยังตู้นี่
นะ
อันนี้
โอ้ยดอกไม้นั่น
บ่นี่
อ้าวอันนั้นแหละเล็กเลอะเลอะไหมอันนี้ตะเก้านั่นแม่น่ะเลอะกับอายนั่น
เอ ออันนี้บ่
เออนี่เจ้านี่เป็นหื่นนี่
เออแป้นเฮือนนี่เลื่อยเองเลย
เลอะ เลอะเองได้นี่
ปา
เลอะกับอาย
นี่แหละเนาะด้ามเลื่อยพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเกิดมาใหญ่รุ่นบ่เคยเห็น
เออ เออบอก
เอ้าเนาะ เพิ่นเลื่อยไม้จับ
จับแล้วก็ เหล็กมันกะถึงมานี่
โอ้ถึงมาหั่น
ก็เอ็ดไม้คานชื่อนี้แล้วก็เหล็กเลิศก็อยู่นี่แล้วก็ จับไผจับมันแล้วก็ดึงและฝะนั้นฝะนี้นี่
อย่าเกิดทันเด้เนาะสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะ ก็ช่วงนั้นบ่าวต้าก็ยังเห็นนั่นว่าพ่อบ่าวต้ากับแม่บ่าวต้าเลื่อยอยู่นะ ชุมลูกก็เคยได้เนาะพ่อกับแม่บ่าวต้าก็เคยเลื่อยกัน
เลยแหละ
ทันเด้เนาะตัวที่ว่ายังอยู่เนาะ เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ซุ้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อน นั่นตารางเฮือนนั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้เนาะ
เล็กเลือก็ยังเล็กตัดก็ยัง
เล็กเลื่อยเล็กตัดยังเบิดเนาะตู้เนาะ นี่แหละเพิ่นเรียกว่าคนเข้าโบราณพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ทำให้เว้น ลูกไปเลยไม้เป็นเฮือนอันนี้
ไปเลื่อยไม้เป็นเฮือนเพิ่นว่า เจ้าจังได๋
เลื่อยไม้เฮือนนี่มีแต่เลื่อยมือ
โอ้มีแต่เลื่อยมือเบิดเลยบัด
นี่อันนี้ก็เอามือทะเอานี่เฮ็ดนวานบ้านเมืองนี่ทะเฮือนนี่16สาวทั้งมือแต่เก่า
เจ้า
แต่มันเจ็ดว่าเพิ่นได้นี่นะอายเอง
นี่เนาะแบบ เคียงไปทางมันนี่เพิ่นก็ยังเอาไม้เฮ็ดอยู่เนาะ
เอาไม้เฮ็ด
ไม้หยังตุ้ยฮะ
ไม้แดง
ไม้แดง ถือว่าปวกบ่กัดมันยังบ่กัดเลยเนาะไม้แดงเนาะ
ไม้แดงกับไม้จิกนี่ทนโปะคันไม้หั่งนี่บ่ทน
โอ้ไม้หั่งนี่บ่ทนปวก
บ่ไม้แดงนี่ทน
โอ้ไม้แดงนี่ทน
มันปีแล้วมัน
แต่ข้าว โดยแต่ข้าวตะกี้นี่ไม้ใหญ่บ่อึดเนาะตู้เนาะ
บ่อึดเลยไม้อยู่หน้าฝาชี
เจ้า ดินอยู่ในบริเวณนี่เป็นดินของแม่ตู้เบิดบ่นี่
แม่นแหละกับปันเขาอยู่
โดยแล้วก็
ผู้นี้กับของผู้นึงเด้นี่ชายผู้นี้เด้
แสดงว่าค่าหัวภาคพุ่นน่ะเป็นของแม่แต่เพิ่น เพิ่นก็ปันให้ลูกเนาะ จังได๋ซะแม่ตู้แต่ยังสาวบ่ได้มีผู้บ่าวมาเลาะหลายบ่
หมดละ แม่ตู้จะผู้บ่าวมาเลาะได้ ผู้บ่าวบ้านผู้เจ้าแห่งไกลเลย
แม่ตู้ให้เก่งบ่จัก
ก็ที่อันบ่ได้ผู้บ้านผู้เจ้านี่ค่อยทุกข์
เอาทุกข์ยังได้เดินบักกว้างๆนึง
อ้าว ทุกข์นั่นแหละบ่มีพ่อบ่มีแม่ พ่อแม่ตายป้าพ่อตายตั้งแต่อายุ11ปีแม่ตายก็อายุ40ปี
เนาะ
ได้ผัวแล้ว
ได้ผัวแล้ว โอ้ เจ้า
ได้มันยังทุกข์ผัวไป
เพราะว่าคนข้าวตะกี้นะ
ผัวไปทหารชีเฮ็ดหน้าผู้ดีอีกทางขาทางไทยอีก
ขาดไถนาได้เป็นคนเดียว
ได้เลอะไม้ก็เลอะแม่น่ะ
โต กล้ามบ่ใหญ่เบิดบ่แต่ข้าวเป็นสาวนี่ไถนาผู้เดียว
จักน้อยบ่จักใหญ่
บ่จักน้อยใหญ่ลุยอย่างเดียวเลย
ลุยอย่างเดียว โง่กับเลี้ยงควายก็เลี้ยงหน้ากระไถ
โดย
หน้ากระดำผู้เดียวน้องก็ยังน้อยได้อีตุกนี้นะ
เจ้า
ยังน้องผู้นึง
ยังได้ฉบับนี้งัวควายเด้ยังบ่
งัวควายนั่นบ่ยังพอขายซื้อรถไถมือลูกมาแต่กรุงเทพนี่
โอ้จังได้ใช้รถไถไปใช้อยู่นะ
อยู่หน้า ของบ่ได้เฮามา
สรุปแล้วเนี่ย
เฮามาได้นี่ ออกไปมื้อหน้าเลยกะ ไปแล้วก็ไปถางสวนมัน
โอ้
ก็ไปจ้างเขาไถนา
จ้า
สวนมันนะไถสวนมันนะ
เนาะ
แล้วก็ปลูกมัน
ปลูกมัน
ปลูกมันโต
โอ้
ปลูกมันโตก็ปลูกมันเลยแล้วก็หว่านกล้าโต
โอ้
หว่านกล้าโตแล้วก็มาถางในดงนี้อีกซื้อดินเขา
โอ้
มาถางในดงนี้กับออกไปดำนาแล้วบาดนี้
ออกไปดำนาเนาะ
เอาคันเฮามาผัดมื้อเช้าผัดสิเอาควายไปโง่ไปเอาโง่ไปมื้อแลงผัดสิจูงโง่มา
ลำบากเนาะตู้
ลำบากนอนอยู่พุ่น
เออ
โง่ก็ดำนาแล้วบ่มีผู้ไปเลี้ยงก็ขังเว้นเคาะหันเอ็ดเคาะนะ
โอ้ โดยโดย
มันหากินเองมัน
โดย
หากัน
เนาะอยากหากินเองเพิ่นว่า
อยากก็หาบ่ได้ผูกมันเว้น
ใช้จะบอนตำศาสตร์นั่นตำสินตำหยังนี่ฮะ
อันเด้
โอ้อยู่พุ่นเนาะบอนตำสินตำเพเพิ่น
นี่โดนเขากองไม้เชิญนี่มันเป็นอันเสาอยู่นี่
โดยแบบเมตู้ก็ตำสินหมอกสินไม้เป็นอยู่บ่เนี่ยฮะ
เป็นนั่นแหละมันบ่ได้เลี้ยงหมอน
โอ้แต่ก่อนนี่เลี้ยงมอน
เลี้ยงหมอนได้แต่เก่าได้
อ๋อ
เลี้ยงหมอนนำน้าสาวหลังจากบ่มี
เนาะคนข้าวตะกี้เพิ่นมอนเลี้ยงมอดมอดเลี้ยงมอนนั่นบ่เออ
หมอนเลี้ยงหมอน
เออ
หมอนนั่นก็คือบงนี่แล้ว
เอาบงมันแบบมันคือบงก็เล่นบ่ตุ
คือบงคือสตัน
จังไดแบบ
ตัวลายๆ
แบบมันบ่กัดบ่ครบบ่
บ่ได้กัดได้ครบ
เออ
แล้วก็มันชุบแล้วมันก็เช้าใหม่มันนะมาเฮ็ดเฮือนมันนะเห็นบ่ปักโตะอันบงนะแต่ก็ไปน้ำหมูตุป้านะ
โดยโดย
แล้วก็มาเฮ็ดโลแล้วบัดนี้ก็เช้าโลแล้วบัดนี้นะ
โอ้
เช้าเอาใหม่นะ
แล้วก็มาต้มบ่
บัดแล้วก็มาต้มแล้วบัดนี้มาต้มแล้วก็สาวเอาไม้แล้วก็มาเปมาพัดเอาแล้วก็เป็นโต้งคือโต้งฝ้ายของมือนี่แหละ
เจ้าเจ้า
แล้วก็ไปเซขี้มันแล้วก็มาล้างมาเฟาะมาล้างโอ้ยมาแล้วก็ <laughs> จะได้พาจะลงก็ย้อมเอาเจ้าจะได้ชิ้นอันนี้เจ้าก็ผูกเอา
โอ้แต่คุมื้อนี้นี่เบิดแล้วเนาะอันสินเพแบบฉันเบิดแล้วเนาะสินไหมเพไหมเนี่ยเบิดเนาะ
มีแต่มันอันนั้นนั่นแหละ
หรือว่าน้ำแม่ตู้นี่ยังบ่
บ่ยัง
เบิดแล้วเนาะ
เบิดแล้วมันขาดได้เฮาบ่ได้ใส่ก็เฮาพับไว้นี่
เพราะว่าแบบตัวนั้นแบบ
บ่แล้วละมันแรงได้ใหม่นี่นะบ่แล้วก็มันแรงโดนเฮาพับนี่ล่ะ
เออเพราะว่าธรรมชาติเนาะตัวนั้นเนาะบ่คือแบบ
เฮาพับไว้หลายปีหลายชาติหลายเนาะมันก็ไปได้เปื่อยมันเปื่อยเองมันได้เฮาเอามาเบิ่งแล้วมันตีมันแรง
เจ้าเจ้าเนาะ
เพกูบ่ได้ถือกับพี่ช่างผัดปีละถือเนาะมันมีบุญจะได้ถือ
โอ้เนาะบ่าวตาก็มาโอ้มาล้มแล้วมีตู้เพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะถ้าบ่าวจิตเพิ่นต่างไปสัมภาษณ์เนาะกับแม่แต่เพิ่นแหละเนาะเพราะว่าก็เห็นแม่ตู้เพิ่นนั่งสงอกอยู่ผู้เดียวนะเบิ่งว่าเขามาโอ้มาล้มมาถามก่อนนะนะ
มามื้อแรงมาคันฝนบ่ตกก็ลูกมาหลานมาหลานมานอนนำสองคน
เจ้าเจ้า
หลานยื
ชื่อแม่หยังเนาะเบิ่งลืมเลยได้เว้าง่ายๆคือนี่ก็แม่ล่ำมาเด้ก็เชิญแม่ตู้เพิ่นแต่เฒ่า
แม่ตู้
เนาะแม่ตู้เพิ่นเฒ่าเพิ่นก็ยังหูแจ้งหูใสอยู่เนาะยังตาใสอยู่เนาะตู้เนาะ
พอได้เบิ่งอยู่
พอได้เบิ่งอยู่เนาะอ้าวลูกก็ซื้อต้าเนาะหน่อยว่าโอ้ยผู้ใดลูกหลานมานั่งโอ้นั่งล้มบ่ฮู้ชื่อเด้ แม่ตู้ล่ำเนาะ จั่งใด๋ ภูเป็นหมากเป็นพลูเป็นหยังนี่ซื้อเอาบ่
เด้ ข้างภูกะ
โอ้ ปลูกเองเลย
เด้ กกหมากกะ
ป๊า แสดงว่าเครื่องเคี้ยวนี่แม่ตู้บ่ได้ซื้อ นี่แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นจะเอิ้นว่าคนดุเนาะ
กระเป๋าปลูกเอา
ยาปลูกเอาอีก ยากะ
ปลูก
เนาะ
ปีแล้วนี่บ่ได้ปลูก ไปถากหน้าแข้งพระเจ้าเลย
นี่แหละ กุ้มตัวเองเนาะ เพิ่นจั่งเว้านะ
เอากระฟุ้ยน้ำลงแต่รถกับลูก
เป็นจั่งใด๋ตู้นี่เนาะ
โอ้ มันปะกระฟุ้ยนี่ ขออนุญาตนำลูกนะ
โดย โดย
มันกะทะแต่พี้แล้วลง
ป๊า จนแม่นแข้งหักเนาะ
หยิบได้ 16 เข็ม
หยิบได้ 16 เข็มเพิ่นว่า
<laughs> บ่ได้หยิบ หมอเขาว่าบ่ได้แล้วบ่หยิบ แม่เอ้ยว่า หยิบได้ว่า
แต่แม่ตู้เพิ่นนี่ถือว่าเป็นคนแข็งแฮง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไฮ่ไถนาเนาะ แบบ โอ้ สู้ชน
หากะย่าทำนา 2 ปีนี่ได้ หลานยื้อนี่ได้ หลานยื้อปีแรกนี่ก็บ่ได้ดำ ปีนี้ก็บ่ได้ดำ
เนาะ
หลานก็บ่ได้เยอะปานใดแหละ หลาน
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ลูกอยู่อัน
ลูกผัวก็ได้เสียได้จากไปเนาะ บัดพ่อแม่
อ้าว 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 พี่ช้างอะนะ
เนาะ น้องๆ เพิ่นหยอกกัน <laughs> จั่งใด๋ก็ต้มขนมก็ได้กินอยู่บ่ ข้าวต้มขนมก็ได้เหรอ
อยู่ก็กินอยู่ อยากก็ซื้อกิน
อยากก็ซื้อกิน ผู้ใดป้อนเงินป้อนคำให้แต่ละมื้อ ลูกชายบ่
ลูกชายแหละ
ลูกชายเพิ่นว่าเนาะ โดย ก็ดีแล้วเนาะ แม่ตู้เพิ่นก็
บ่มีก็ มันก็เอาเข้าไปขาย
บ่มีก็เข้าไปขายเพิ่นว่า
ขายเป็ดขายไก่ไปมื้อนั้นแหละ
เนาะ ก็ โอ้ย มาโอ้มาลมกับแม่ตู้เพิ่นก็
ได้ฮู้เบิ่งเพิ่นได้ลูกเอ้ย
โดย น้องๆ เพิ่นก็ไล่หยอกกัน ได้ฮู้แบบหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างอยู่นะ เพิ่นเล่าให้ฟังเนาะ โอเค ซั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดบ่าวต้าก็สิได้ขอตัวกลับเลยเนาะ เบิ่ง แม่ตู้เนาะ เอาไว้ซื้อขนมกิน
เนาะ สาธุ เจ้าอยู่ดีมีแฮง แล้วก็เฮ้อเจ้ามั่นเจ้ายืน เฮ้อเบิ่งลูกเบิ่งเอ้ยเบิ่งน้องไปทั่วประเทศลาว
เจ้า เจ้าเนาะ
ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อ
โดย แม่ตู้เพิ่นก็ โอ้ย ได้นำลูกนำเต้าแหละเนาะ มาอยู่มากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่บ่าวต้าก็
บ่ได้ไปหาเงินหาคำ
โดย ให้
เนี่ยแต่เก่าที่เจ้าอยู่แต่ฝากของพุ้นแหละ
โดย โดย
ป้าไม้ค้อนฟาดข้าวก็ไปแหละ ตัดอ้อย
ไปตัดอ้อยเนาะ จ้า โอ้ เก่ง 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 โดย แม่ตู้เองก็ให้อายุมั่นขวัญยืนเนาะตู้เด้อ
สาธุ
โดย โดย เดี๋ยวจั่งใดบ่าวต้าก็คือสิได้ขอตัวกลับบาดนี้ เจ้า เจ้าเนาะ ก็
จักโมงแล้วนี่
โอ้ย 4-5 โมงแล้วตู้เอ้ยเนาะ บ่าวต้าเองก็เนาะ
คันฝนตกก็หลานก็มาก็บ่ได้แหละ
โอ้
ขี่รถจักร ยันพารถล้ม ยันรถพาลง เออ มา คันฝนตก
เนาะ
คันฟ้าแฮงแนวนี้แหละ เฮาก็มา
โดย เนาะ ก็ได้นั่งโอ้นั่งลมกับแม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็ดนพอสมควร พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แนวนี้แหละเนาะ ถ้าได้เว้าได้ว่าเนาะ ถ้าได้ถาม ได้เว้าได้ลมกับคนเฒ่าเพิ่นก็เนาะ ก็อยากถามนะ เรื่องราวชีวิตแต่คราว
ชีวิตผู้เฒ่า
เนาะ แต่คราวก่อนคราวหลัง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่ตู้แม่ใหญ่เพิ่นก็ โอ้ เล่าให้ฟังเนาะ หลายสิ่งหลายแนวอยู่ แล้วก็แม่ตู้เพิ่นนี่ โอ้ เป็นคนผู้ไทย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าม่วนเนาะตู้เนาะ เจ้า เจ้าเนาะ จั่งใดก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้เนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไป พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวต้าก็คือจะได้ขอกล่าวคำว่า สบายดีเนาะแม่ตู้เนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย